สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของประเด็นระหว่างข้างบ้านกับไทย ซึ่งเรียกว่าเขาเนี่ยพยายามจะก๊อปพยายามอะไรตลอดเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้ว่ามีปมหรือว่าอะไรยังไง คือถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย เขาก็จะก๊อปครับนี่เลยก็คืออย่างที่เราทราบว่าเรื่อง Snow White เนี่ยคุณโบเมลดาเขาให้เสียงภาษาไทย แล้วก็แน่นอนนะครับในการเปิดตัวหนังหรืออะไรเนี่ยทางคุณโบก็แต่งชุด Snow White ซึ่งหลายคนชื่นชมว่าโอ้โหแต่งสวยมาก แล้วก็ดูดีเลยเเป็นกระแสนะครับเป็นกระแสเลยเพราะว่าทางฝรั่งชาวต่างชาติก็ชื่นชมเหมือนกันว่าโอ้ยน่าให้ไปเป็นนางเอกสโนไวท์นะก็คือแต่งขึ้นนะครับแล้วก็หน้าเนี่ยหน้าดูเหมือนฝรั่งด้วย แล้วก็มีความสวยแล้วก็มีอะไรต่างๆ ดูเหมือนจริงๆอ่ะตามนั้นก็คือเราไม่ได้พูดลอยๆนะครับเพราะฝรั่งเขาก็พูดแหละ แต่ว่าเอาจริงเนี่ยมันเป็นชุดสโนไวท์ใครๆก็แต่งได้ย้ำนะครับว่าใครๆอยากแต่งก็แต่งได้ แต่คุณโบเนี่ยเขาแต่งเนื่องในที่ว่าเขาเป็นดารา แล้วก็เป็นคนที่ให้เสียงภาษาไทยก็เลยไปเปิดตัว แล้วก็จะมีประเทศอื่นด้วยที่ เขามีดาราผู้หญิงให้เสียงภาษาภาษามานั้นๆไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็แต่งชุดสโนไวท์แต่จริงๆแล้วของข้างบ้านเนี่ยไม่มีไม่มีเลยนะครับเขาก็อยากแต่งก็ไม่ได้อะไร แต่ว่าแต่งเนี่ยก็ยังลอกชุดของไทยเลยนะครับ ลักษณะตรงแขนเนี่ยมันเหมือนของไทยเลย แล้วก็ชุดอะไรต่างๆ จริงๆเนี่ยมันจะมีเวอร์ชั่นแขนสั้นด้วยนะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนเป็นแขนยาวแต่ก็อย่างที่นะครับว่าตรงเนี้ยมันชัดเจนว่าเขาลอกของไทยคือไม่ไม่ยอมจริงๆนะครับไม่ยอมเลยก็อะไรอารมณ์ประมาณว่า เธอแต่งมาอย่างนี้ฉันก็จะแต่งให้ดูเหนือกว่า ซึ่งก็ดูด้วยสายตาแล้วนะครับว่าดีกว่าหรือไม่ได้ดีกว่ากันแน่ เรามาดูสโนไวท์ประเทศต่างๆ ที่เป็นดาราที่มาให้เสียงของประเทศนั้นๆนะครับ มีของจีนเขาก็จะแต่งตัวสไตล์เขา ฟิลิปปินส์ก็จะแต่งตัวสไตล์เขาเช่นกัน เวียดนาม ก็อาจจะคล้ายๆต้นฉบับสักนิดนึง อินโดนีเซียครับ ญี่ปุ่นนี่ดูมีสไตล์มากๆ แล้วก็ไทย และหากดูต้นฉบับที่เป็นการ์ตูนเราจะเห็นว่าทางเวียดนามเนี่ยจะมีความคล้ายนะครับ ขณะที่ของเราเนี่ยตรงบริเวณแขนเสื้อ ก็คือเราก็มีการปรับประยุกต์นิดนึงแล้วแต่ละประเทศ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ จริงๆ ถ้าข้างบ้านอยากจะแต่งสโนไวท์หรือจะปรับให้เหมาะของตัวเองก็คือควรจะออกแบบชุดเองตามให้ตามก็คือตามความเหมาะสมนะครับ ให้เหมาะกับของตัวเอง แต่ว่า เขาเนี่ยลอกของไทยชัดเจนนะครับ มีกระทั่งตรงเหมือนหูกระต่ายตรงแขนเสื้อ แบบนี้เลย นี่ก็เป็นภาพคุณโบเมลดาตอนเปิดเรื่องอตอนไปเปิดตัวหนังสโนไวท์ซึ่งก็ได้รับกระแสมากมาย มาแบบสดใสเลยทีเดียวนะครับ คนก็มาถ่ายกันเต็มเลย นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งครับ ส่วนสโนไวท์ข้างบ้านไม่ทราบว่ากินลูกอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ลูกแอปเปิลแน่นอน ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าโอ้โหพยายามจะเลียนแบบเราทุกอย่างแม้กระทั่งชุดสโนไวท์ซึ่งเราใส่อย่างนี้ คุณจะใส่ตามดีไซน์ของตัวเองหรือว่าอะไรก็ได้ เพราะแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน นี่ก็ยังจะพยายามทำตามเรา สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ